ถ้าจะทำให้คนผูกพันคุณต้องเป็นฝ่ายสะท้อนอารมณ์ของอีกฝ่าย สมมติอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกโกรธที่คุณรับสายช้าอีกฝ่ายรู้สึกว่าเนี่ย เราทำอะไรผิดพลาดไปต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาไม่พออกพอใจ ให้สะท้อนความรู้สึกของอีกฝ่าย เช่นถ้าฉันเป็นคุณเนี่ย ฉันก็คงรู้สึกเหมือนคุณ ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันก็คงรู้สึก ไม่ดีเหมือนคุณ ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันคงรู้สึกแย่เหมือนกับคุณ ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงตัดสินใจพูดออกไปแบบนั้น ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันก็คงที่จะ ทำเหมือนที่คุณทำ คุณรู้ไหมครับเวลาคุณพูดแบบนี้ อีกฝ่ายมันจะโกรธคุณไม่ได้ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าแล้ว จะโกรธต่อยังไงดีเนี่ย <laughs> เพราะอะไรครับ เพราะสมอง reptilian brain ถูกบังคับ ให้ต้องเป็นมิตรกับเรา เวลาที่เราบอกว่าถ้าฉันเป็นคุณ ฉันก็คงทำแบบนี้แหละนะครับถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงตัดสินใจแบบนี้แหละฉันก็เข้าใจถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงอารมณ์เสียแบบนี้แหละ reptilian brain คือ คนเราจะใช้ reptilian brain ในการดำเนินชีวิตนะครับคือใช้สมอง fast thinking สมองคิดเร็วคิด reptilian brain เป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ครับมันจะคิดอะไรก็ตามแต่แบบเร็วๆครับ เวลาที่เราบอกว่าฉันเข้าใจ ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะ ทำแบบนั้นถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะทำแบบนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน โดยอัตโนมัติ การที่คนหนึ่งคนจะโหยหาหรือผูกพันใครเราผูกพันเพราะคนคนนั้นเป็นมิตร มีไหมครับในโลกใบนี้เราผูกพันศัตรูฮะเอ้ยตายแล้วตื่นมาเช้านี้ศัตรูมันบล็อกฉันแหมฉันอยากให้มันปลดบล็อกอย่างเลยฉันรักศัตรู ไม่มีครับ คนเราผูกพันใครเพราะรู้สึกว่าเขาคนนั้นเป็นมิตรและรู้สึกว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่เข้าใจเรา มากที่สุด นะครับเพราะงั้นเนี่ยจงฝึกพูดเรื่องนี้นะครับ หัดเป็นคนที่สะท้อนอารมณ์คนอื่น อ๋อถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะเป็นแบบนั้นถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะเหนื่อยเหมือนคุณนั่นแหละถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะตัดสินใจเหมือนที่คุณทำนั่นแหละ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันพวกเดียวกันครับ และเขาจะรู้สึกโกรธคุณไม่ได้
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 1,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย